ตัวนี้นะคะ 4T Super Power นะคะ น้ำมันเครื่องสำหรับสาย 4 จังหวะทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าเป็นน้ำมันเครื่องบางจากใสสะอาดทุกหยดเนาะ เป็นน้ำมันเครื่องบางจากนะคะ ลูกค้าจะบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นไซส์ขนาดไซส์ 0.8 นะคะ ลูกค้าเป็นขนาดไซส์ 0.8 นะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยววันนี้เปิดให้ราคาหลักสิบเท่าไหร่เดียมันเป็นส่งฟรีด้วย
เออ ไปเลย
โซ่สเตอร์เวฟ 110i เดิมๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชุดโซ่สเตอร์ 110i เดิมๆ เบอร์อะไรให้น้องจัดมาได้เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ลูกค้าแจ้งกับน้องแจ้งไว้ในช่องแชทอีกทีนึงนะคะพี่ชาญเพราะว่าเดี๋ยวน้องแอดมินไม่รู้เนาะนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินไม่ทราบนะคะ แต่เดี๋ยวดูออเดอร์ให้อีกทีนึงโช้คหลังเวฟมีโปรไหม เคยโช้คหลังเวฟมีโปรไหม โช้คหลังเวฟมีโปรไหมไม่มีแต่เดี๋ยวจัดให้นะคะ โช้คหลังเวฟหน้าร้านปกติ 380 บาทนะคะ เดี๋ยวดูให้นะอ่ะโอเค ลูกค้า โช้คหลังเวฟเลยเนาะนะคะ โช้คหลังเวฟเลยถ้าใครอยากได้น้ำมันเครื่องบอกแล้วกันนะคะพอดีไม่มีคนถามแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะเปิดให้ไงไม่อยากให้ลูกค้ารอนาน นะคะวันนี้มาแบบว่าไม่กี่ตัวนะคะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วย มาโช้คหลังเดิมเวฟหนูมีหลายสีลูกค้าจ๋าหนูมีลูกค้าเลือกได้เลยอ่ะมีครบทุกสีเลย สีแดง สีขาว สีดำสีเหลือง สีน้ำเงิน สีบรอนซ์ ครบไหมแดงเหลืองขาวดำน้ำเงินแล้วก็บรอนซ์เลือกสีได้นะคะ มีโปรโช้คหลังเวฟ 125X ไหมคะ ใส่ได้ค่ะ ใส่ได้จ้า ใส่ได้ค่ะนะคะ ลูกค้างานจะเป็นงานตัวนี้นะคะ แพ็กเกจกล่องอย่างดีตัวนี้คู่หนึ่งปกติหน้าร้าน 380 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูเอางานออกมาให้ดูนะ ในกล่องนะคะมันจะเป็นคู่แบบนี้เลย ซ้ายขวาลูกค้าสามารถเปลี่ยนใส่แทนของเดิมได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนใส่แทนของเดิมได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หูยึดหูจับบนล่างแข็งแรงค่ะ ลูกค้าสปริงนะคะ งานสวยๆชัดๆแบบนี้นะ งานสวยงานเนียนนะคะ ด้านในเป็นแกนเงาแบบนี้นะคะ ชอบสีไหนใส่ราคาแล้วเลือกสีในช่องแชทก็ได้ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้เนาะนะคะ ชอบสีไหนนะคะ ใส่ราคามาก่อนแล้วเลือกสีกับน้องแอดมินได้นะคะเผื่อบางคนยังตัดสินใจไม่ได้ หนูเปิดให้ทุกสีเลยนะ ลูกค้า แดงดำน้ำเงินขาวเหลืองแล้วก็สีบรอนซ์ค่ะนะคะ แดงดำน้ำเงินขาวเหลืองแล้วก็สีบรอนซ์ค่ะนะคะ ตัวนี้ใครจะรับนะคะ ลูกค้าขาใส่ราคาให้หนูได้เลย โปรโมชั่นพิเศษนะอุ้ยยังอยู่ดึกแล้วขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าปกติหน้าร้านหนูขายอยู่คู่ละ 380 บาทเนาะนะคะ วันนี้ใครอยู่ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ขายได้คู่หนึ่งก็ดีใจแล้วเพราะไม่ได้เตรียมตัวมา เปิดโปรโมชั่นให้เลยค่ะ ลูกค้า เอาไปคู่ละ 280 บาท จัดส่งให้ฟรีจ้า 280จัดส่งฟรีค่ะนะคะ 280จัดส่งฟรีพิมพ์ขึ้นมา